สนับสนุนโดยกรวินคลินิก ศิลปะแห่งความงาม
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับยายป่วงตีนเปิม ในตอนนี้นะ มีประเด็นขึ้นมาเด็กน้อยถือว่าปานกลางแต่ก็บ่ใหญ่สำหรับยายมันไปใหญ่สำหรับคนอื่นแต่ยายอยากบอกในที่นี้สำหรับผู้ที่ไล่ YouTube เฮ็ดเฮ็ดเพื่อหายอดไลค์นะ อืมเพื่อหายอดไลค์ YouTube ให้เจ้าของมีรายได้นะ มีคอนเทนต์อย่างอื่นบ่นอกจากเอาเรื่องที่เป็นที่คนอื่นที่เขาเป็นประเด็นเป็นปัญหาเยอะมามาไล่มาเว้าว่าเนี่ย พูดให้เจ้าของดูดี อืมพูดให้เจ้าของดูดีแต่ว่าก็บ่ได้ลืนผู้อื่นเลย นะ คำเว้าน่ะดูดูเหมือนเป็นเป็นเป็นดูเหมือนจะเป็นปริญญานะ เออแต่การกระทำมันมันไม่ต่างกับประถมเด้ อืมไม่ไม่ไม่ต่างกับอ่าประถมประถมเนี่ยไม่ได้ดูถูกคำว่าประถมนะประถมเนี่ยเรียนเรียนประถมเนี่ย มีความรู้มาจากคำประถมนะอ่านะถึงแต่ถึงแต่ไต่เต้าเป็นมัธยมถึงเป็นแบบวิไล เด้อก็สิบอกให้ เราคนที่ไล่เนี่ยไล่ช่อง YouTube เนี่ยเพื่ออยากหายอดเนี่ยอยากหายอดหรืออยากหาแสงข่อยถามซะมีล่ะ สำหรับตัวข่อยเนี่ยไปล่ามาไหวอ่าไปล่ามาไหว ข่อยก็บอกว่า ในคลิปข่อยก็บอกเว้าเว้าเราเว้าแล้วอยู่แล้วว่าข่อยจะไปเปิดร้านอืมนี่ก็ร้านข่อยนี่ข่อยเปิดแล้วนี่ อืม เปิดแล้วนี่ร้านข่อยนี่อยู่นี่ อืมนี่ บาทนี่ เปิดร้านกับดูแลแม่ อันนี้คือคือเว้าคำเว้าหลักๆข่อยจำของข่อยได้ อืมบาทนี่ใครว่าข่อยเรียกเว้าต่อว่าคันสิไปหมอลำน่ะข่อยสิเลือกไปจอบเอา หรือว่าจะเลือกไปที่ วงงานบ่หลาย เออ ข่อยก็บอกอยู่ บ่ว่าข่อยบ่เว้า นะ อืมแล้วที่ข่อยไปขึ้นที่สุนี้วงวงวงเพชรลำเพลินเอาออกซื้อซะเนาะข่อยไปขึ้นวงเพชรลำเพลินนี่งานเขาหลายบ่ เงินจังใด ข่อยข่อยข่อยถามเนี่ย เออเพิ่นก็จัดเล่นไล่แต่ทุกวันเสาร์ ก็แค่นั้น คือสิบสิเป็นเดือดเป็นร้อนเป็นแค้นอีหยังแท้สำหรับ เอฟ ซี ผู้บ่ฮู้ อีโหน่อีเหน่ ภาษาบ้านเฮากับ ฮิเตาฮิแลนล่ะอืม การที่เจ้าของข่อยข่อยบ่ได้คาใจดอกข่อยคาใจบางทีว่าที่เฮ็ดไลฟ์สดขึ้นเนี่ยเป็นหยังคือบ่เว้าเอาเรื่องอื่นๆมาเว้าสร้างสรรค์ไปจังซั่น เออย่องคนที่อยู่นำเจ้าของซุมื้อนี่ไปหยังไปหยังคือต้องเอาคนที่ลงไปแล้วมาเว้าเป็นประเด็นให้เขาให้คนอื่นโจมตีกันเฮ็ดหยัง ซันเด้ ข่อยว่านั่นน่ะ อืมอย่าสักแต่ว่าเว้าเป็นอย่าสักแต่ว่าเว้าให้เจ้าของดูดีได้เราที่มาเว้าว่ายัง ตอนนั้นไปนั่นคือยังโน่นนี่นั่นเว้ามันลิ้นบ่มีกระดูก เนี่ย มันไม่ใช่อ่า ฝากถึงนะ คนที่กลืนน้ำลายเจ้าของอ่ะเขาก็กลืนทุกหลายคนในยุคสมัยนี้ กลืน กลืนในกลืนในที่นี้ ของคนอื่นเนี่ยอาจจะกลืนแบบ อ่าความเห็นแก่ตัวบ้างอ่า การเอาตัวรอดบ้าง แต่ของแต่ของข่อยเนี่ยมันกลืนเพราะความจำเป็นเพราะความอยู่รอดของข่อยเนี่ย อ่า เพราะว่าข่อยเฮ็ดร้านเบิดข่อยเบิดเกือบหกหมื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ support ข่อยมาตลอดแต่ว่าคนที่บ่ได้ support ข่อยเนี่ยเป็นหยังคือบงการมักบงการข่อยแต่มักโน่นนี่นั่นแท้เออ เขาจะไปใส่เขาจะไปอยู่ใส่มันก็เป็นหยังเขาไปล่ามาไหว เขาบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้เจ้าคุณทุกข่อยไปฆ่าคนตายตี ทุกข่อยไปตีหัวหมาด่าแม่เก๊กตีหือจังไหน ข่อยไปล่ามาไหว เอาจุดประสงค์ข่อยหนึ่ง หลักๆก็คือข่อยลงมาเพิ่นเพิ่นโทรหาเพิ่นอยากให้ได้ข่อยข่อยกับเออเอิ้นกันไปคุยที่แรกก็ว่าสิไปรับเชิญเพิ่นไล่สด เออบัดที่นี่คุยไปคุยมาเพิ่นว่าให้มาอยู่ซะ อืมอยากได้จะโดนแล้วคันลงทางจากทางพุ่นมาโดยโดยดีก็มาอยู่ปีซะ ก็เว้ากันก็อิหยังกับกันอ่านั่นกันก็โอเคกันเอา ข่อยก็นี่เด้อข่อยเปิดร้านเด้อข่อยมีแม่ข่อยก็เว้าคือเก่าไปไสข่อยก็เว้า ข่อยมีแม่เด้อข่อยก็เปิดร้านเด้อข่อยพาลาข่อยเออข่อยอาจจะไปแบบงานซุมื้อวันมันก็เป็นงานซุมื้อได้ย้ายงานเว้นมือมือเว้นมือจังซี่ เออคันมือสองมือ ข่อยก็หาคนเบิ่งให้ได้อยู่เพราะข่อยบ่ได้ไปตลอดแต่ว่ากับวงเก่าเนี่ยมันไปตลอดพี่น้องมันบ่ได้มาบ้านมาบ่ทันได้ตดเหยกับไปแล้วบัดนี้บัดนี้เบิ่งตามองๆผู้เฒ่าตาแม่เจ้าของเฮ็ดหน้าละหวยโรยลาอยู่จักจิอะไรอาวรณ์จักสิจังใดจังซี่แหมพวกเฮาไปเห็นเฮาก็สำนึกได้จักจังหวัดบ่อยากไปฮอดงาน คันว่าไปข่อยก็บ่มีแนว อ่าสิหาเลี้ยงหาเกียแม่ข่อยทั้งภาระงวดรถข่อยเนาะข่อยไปอยู่หั่นข่อยลงมาบ่ใช่ว่าข่อยสิรวยเด้ ภาระข่อยหลายข่อยก็เออหา เดือนต่อเดือนวางสิซะไปเงินเก็บบ่มีมีอยู่เงินเก็บบางหันกะเกือบห้าหกหมื่นข่อยมาใส่ล้านเบิดนี่อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งคันเว้าถึงคำว่าสบายใจขึ้นมานี่ข่อยอยู่หันข่อยบอกสิจ้ะข่อยเล่นบ่โปร่งใสข่อยบ่เล่นบ่เต็มปอดข่อยคือยังมีแนวกดดันคือยังมีอิหยังซี่แหม มันบ่เป็นหมายถึงบอสเด้บอสไม่ได้กดดันเลยบอสปล่อยฟรีสไตล์ใครจะเล่นยังไงก็เล่นขอให้อยู่ในขอบเขตแต่ในกดดันที่นี่ของข่อยกดดันในทีมกันเองเนี่ยทีมทีมตลกกันเองเนี่ยมันเล่นบ่ได้เออคันสิปล่อยไปเนี่ยเขากัดจังใดดอกก็เลยแบบ กูละนะมึงจะเด่นจะโกโก้นี่ไม่ได้บ่เสียข่อยเจ้าศึกษาที่หมดเจ้าศึกษาไปต่อไปนี่ข่อยสิบ่อำข่อยสิเว้าสู่ฟังตรงๆ อืม ข่อยสิเว้าสู่ฟังตรงๆจะได้เบิดคำข้อละหาข่อยเขาทำตัวเป็นเข้ของคอง นะทุกเรื่องที่เราเสนอไปเขาจะไม่ยอมรับฟังเขาจะแบบโอ้ยที่มีหยัง อันนั้นนี่เขาสนเล่นอันนี้เขาเล่นแล้วอันนั้นเล่นแล้ว บัดพาเขาเล่นเล่นยังเก้าอี้ดนตรีเออบัดบอดอารวาสบอดว่าบ่พานไผพาเล่นกันเขาสีใส่เครียดถ้าเสียวแนวใดดีหน้ากล้องไงพี่น้องอย่าไปหลงหน้ากล้องอย่าให้มาเจ้าไปศึกษาในหลังกล้องเขา คนเราเรามีสองด้านนะ อืมแต่ว่าข่อยรู้สึกว่าข่อยจะเป็นมีด้านด้านเดียวหลายกว่านะด้านผงเพงข่อยแบบนี้แหละข่อยจะรู้สึกว่าข่อยจะมีด้านนี้หลายกว่าคนเรามีสองด้านนะอย่าไปหลงหน้ากล้องเขาหลายให้มาดมตดดมถือกินขีดแต่แรกถือกินอัน หนังหยาบเขาแน่ข่อยตีสองหนาว่าเป็น ข่อยเสียแซงข่อยตอแล้วว่าเป็นเว้าเสือคะเอานี่แหละไอ้ข่อยเห็นบื้อเห็นเห็นเราข่อยเห็นความข่อยเห็นความดิบๆของเขาเราก็ไม่เห็นเขาเห็ดอยู่หวานๆอยู่หน้ากล้องข่อยเลยเกิดเป็นอายต่างแม่อายซาดแทนแม่ข่อยก็เลยบ่กล้าเห็นเลยแม่ข่อยก็เลยเป็นอยากอายซาดอยากอายต่างอยากอายแทนแม่ข่อยก็เลยว่าโอ๊ยบ่เอาดอกกู มันบ่แม่นตัวกูเขาอยู่แบบนั้นเขาอยู่ได้ก็ก็เรื่องของเขาเจ้าคันสิเรื่องให้ข่อยอยู่ได้ด้วยการเฮ็ดแบบนั้นข่อยบ่เฮ็ดอดตายยังดีกว่าคนที่เป็น เอฟ ซี ตัวยงสำหรับแต่ละบุคคลน่ะของเขาจะรู้ดีเพียงแต่เขาจะพูดหรือไม่พูดแค่นั้นแหละคนที่ถอยออกไปก็เยอะห่างออกไปก็เยอะสำหรับของข่อยเนี่ยข่อยสังเกตว่า เอฟ ซี ของข่อยนี้นี่นี้ย้อนว่าข่อยถือเผาเด้ ถูกใส่ร้ายเด้ หรือบางคนที่รับความดิบข่อยบ่ได้รับความเป็นตรงๆข่อยบ่ได้กะกะกะอันก็ส่วนหนึ่งนะ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ตัวยงเพิ่นก็ขอโทษที่ข่อยออกมาข่อยลงมา แต่ว่าผู้ที่บ่ได้ให้ข่อยจักบาทนึงอย่าถอกข่อยขอร้องอย่าเม่นด่าเถอะคันเคยให้เขาบาทนึงเนี่ยด่าเขาโลดคันคันเคยให้เขาแม่แต่บาทเดียวเนี่ยเจ้าข่อยใจดีแล้วข่อยสิบอกให้นี่จังน้องข่อยนี่ข่อยด่ามันเนี่ยยี่อ้อยนี่เฮ็ดไอ้คลิปเดียวกันนี่อยู่นี่ข่อยด่ามันข่อยก็เอาน้ำนั่นข่อยก็อันนี้อันนี้มันเอาเอาหลานมาข่อยก็เอาเงินให้เอาขนมเอาข้าวต้ม ลำโพงบลูทูธกระเป๋าหนังแท็บเล็ตข่อยให้น้องข่อยเบิดข่อยบ่แพง อืม จักเสียว่าจังใดข่อยบอกได้ว่าข่อยเป็นคนเบาบ่ม่วนขวัญภาษาแต่ว่าข่อยมีจิตใจที่ว่า ข่อยรู้ตนไหมเพราะตุกข่อยเคยทุกข์เคยลำบากมาก่อนสิแหมข่อยเห็นที่เราข่อยเป็นสลดโลดข่อยก็เอาให้คันได้ให้เราข่อยเป็นดีใจเป็นช่วงข่อยก็เออข่อยก็เฮ็ด เพราะนั่นล่ะ แล้วเพื่อนสิคิดคือข่อยบ่ข่อยก็บ่จักต้องก็คิดแบบนี้ นะ ถึงแม้ว่า เอฟ ซี จะไม่ประสาทแดกแต่ศิลปินเองนี่แหละเป็นคนแซะข่อยสิบอกซ้ำนี่ล่ะข่อยบ่มีหยังข่อยบอกเลยข่อยฮัก ข่อยศรัทธาข่อยบ่มักคันสิไล่ไล่หายอดไล่หาเรื่องอื่นซะอย่าเป็นนั่นเถาะ ข่อยกับคนข่อยก็ยุ่งข่อยจังซี่ล่ะนะข่อยบอกเลยมันไม่ใช่หรอกคือพอสมัยจากของหนีจากเพิ่นแน่แล้วก็เว้าอีหยังให้เพิ่นไว้ตะเกียพูดที่ว่าไล่สดนั่นนะเรื่องอื่นมีถมเถไปสร้างสรรค์ไปจังได๋เพิ่นก็ติดตามหมดเจ้าอยู่แล้วจังได๋เพิ่นก็ศรัทธาความเป็นหมดเจ้าอยู่แล้วเจ้าเว้าเรื่องไปเพิ่นก็เบิ่งเพิ่นเว้าไปเพิ่นก็ชมอยู่แล้วเพียงแต่ยอดไลค์มันสิบ่ได้หลายคือจังเลียงที่ว่าหมดเจ้ายกมาอยู่เดี๋ยวนี้ <coughs> ข่อยก็บอกแล้วประเด็นข่อยข่อยเปิดร้านข่อยดูแลแม่แล้วข่อยก็ว่าข่อยสิบ่อ่า ไปงานวงหลายข่อยสิไปงานน้อยเออหรือว่าสิไปรับจอบเอาแต่ว่าข่อยเอาไปสมจิตเป็นหลักกันนี่ก็ก็เว้ากันอยู่ บัดนี้วงที่ข่อยไปมันงานหลายติอืม มันเป็นจังไดจังเด้ ข่อยก็ว่าเขาเพิ่นแล้วทางพุ่นข่อยก็ว่าเออคันข่อยไปขึ้นนี่ข่อยไปคือยังข่อยได้ได้เว้าไว้เด้อข่อยก็สิไปนำพอสมจิตเก่าพอข่อยได้รับปากพอสมจิตแล้วก็แค่นั้นหิวอยากอยากได้รอดยอดยอดไล่หรือว่าหิวแสงสิเนี่ยหากข่อยศรัทธาคนตัว ข่อยบ่ทำลายผู้ใด คันเข้าใจข่อยข่อยขอบคุณคันบ่ใจเข้าใจข่อยก็ปล่อยผ่านตีปาดเดียวบ่เคยให้ข่อยอย่ามาด่าข่อย อืม อย่ามาใส่คำว่าเอาเอาเอาอีหยังคิดเอาสมองเอาไหนคิดข่อยถามว่าคัน คันหมดเจ้าเอาหัวเอาหัวนี่โปรตีนคิดนี่บ่เจ้าสิเว้าจังใด ก็แค่นั้นล่ะ